คุณผู้ชมครับอย่างที่เราบอกกันไปนะครับว่าในช่วงนี้เราจะมาพูดคุยกับผู้ที่ทำจิตอาสาที่ทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์อย่างคุณสุรพลชามาตย์นะครับรองปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมซึ่งจะมาเปิดเผยอีกหนึ่งเนี่ยบทบาทนะครับของการเป็นจิตอาสาเพราะฉะนั้นขอต้อนรับคุณสุรพลเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณสุรพลค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะขออนุญาตเรียนถามเลยนะคะว่าทำไมคุณสุรพลถึงได้มาทำงานเกี่ยวกับด้านจิตอาสาคะ
ครับ ครับต้องขอเกริ่นให้ทราบว่าผมในฐานะที่เป็นข้าราชการนะฮะเป็นข้าราชการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
คราวนี้นโยบายรัฐบาลเนี่ยทั้ง 12 ด้านด้านที่1เนี่ยที่เกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยหัวข้อที่
ค่ะ
1.3 เรื่องงานจิตอาสาเนี่ย
ค่ะ
เราจะต้องดำเนินการเพราะเป็นนโยบายรัฐบาลนะครับ
อืม ครับผม
อ๋อค่ะ
ในส่วนนี้แล้วก็ เมื่อปีที่แล้วเนี่ยปีที่พระองค์ทรงเสด็จขึ้นครองราชย์ผมก็เป็นตำแหน่งรองปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมแล้วก็ได้จัดตั้งศูนย์อำนวยการจิตอาสาของกระทรวงขึ้นโดยผมเป็นผู้อำนวยการจิตอาสากระทรวง
ค่ะ
อืม
อุตสาหกรรมท่านแรกนะครับแล้วก็โดยส่วนตัวแล้วผมก็ได้รับ
ค่ะ
ให้เข้าไปร่วมงานกับศูนย์อาสา จิตอาสาใหญ่พระราชทานนะครับแล้วก็
ครับ
ตอนนั้นก็ท่านปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีท่านพัชราภรณ์อินทรียง ท่านก็เชิญให้ผมเข้าไปก็มีโปรเจกต์ต่างๆซึ่งจริงๆแล้วผมเนี่ยเป็นวิศวกรนะครับเพราะ
ครับ
อ๋อค่ะ
ฉะนั้น ในงานพระบรมราชาภิเษกเมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยจึงมีแนวคิดในการที่ทำตัวเครื่องพ่นไอหมอกในการที่จะ
อืมพ่นไอน้ำเพื่อเพิ่มความ
เพื่อลดอุณหภูมิ
ชุ่มชื้นใช่ไหมครับอาครับ
ให้กับประชาชนที่จะเสด็จเข้าที่จะเข้าเฝ้ารับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในขณะที่จะเสด็จทางสถลมาศและก็ออกพระที่นั่งสีหบัญชรเมื่อวันที่ 6 พฤษภาคมเมื่อปีที่แล้วครับ
ครับ อืม ครับผมเ
อ๋อค่ะ
ครับ
พราะจริงๆแล้วเนี่ยในโครงการจิตอาสานอกจากใช้ความรู้ทางด้านวิศวะที่เรียนมาแล้วเห็นบอกว่ายังมีทำอะไรอีกเยอะแยะมากมายอันนี้พอจะยกตัวอย่างให้ทราบหน่อยได้ไหมครับ
ครับ ก็มีเครื่องขจัด PM 2.5 นะครับซึ่งเราก็ทำเครื่องต้นแบบขึ้นมา
อืม ครับ
ไม่ว่าจะเป็น ตามเราดำเนินการ ตามพระราโชบายก็คือเรื่องของเปรมประชากรแล้วก็ทำถังดักไขมัน
ค่ะ
อ๋อ
ก็แจกบ้านที่อยู่ริมคลองที่มีการลุกล้ำคลองเปรมประชากรให้ได้ใช้ให้ได้ดักน้ำเสียก่อนที่จะระบายลงคลองซึ่ง
ครับ อืม
คลองเปรมประชากร
ครับ
ในขณะนี้ก็ถูกพัฒนาไปมากแล้วก็คาดว่า โครงการเขาได้งบประมาณจากรัฐบาลทั้งหมดเนี่ยคาดว่าจะแล้วเสร็จก็อีกประมาณไม่เกิน9 ปีข้างหน้าก็จะกลับมาใสเหมือนเดิมแล้วก็
โอ
จะเป็นแหล่ง
้
ท่องเที่ยวในการวิ่งของเรือคล้ายๆกับคลองแสนแสบด้วยครับ
ครับ อืม
ค่ะ ค่ะแล้วคุณสุรพงษ์ใช้ความเป็นช่างนะคะในด้านของอุตสาหกรรมมาประยุกต์ใช้อย่างไรเกี่ยวกับงานจิตอาสาบ้างอะคะ
ครับ ก็ผมก็จะอยู่ในส่วนของการ ออกแบบนวัตกรรมเครื่องจักรต่างๆ
ครับ
อ๋อ
แต่ครั้นี้งานที่ผมภาคภูมิใจก็คือมีวันหนึ่งที่เกิดเพลิงไหม้ โบสถ์นอตเทอร์ดามที่กรุงปารีส
โอ้ครับ
ค่ะ
ซึ่งมีอายุเก่าแก่มากประมาณ800 ปี
ค่ะ
อืม
ผมก็คิดโครงการขึ้นมาคือในบ้านเราตามโบสถ์ใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็นโบสถ์วัด พระศรีรัตนศาสดารามโบสถ์วัดเบญจมบพิตรหรือโบสถ์วัดอะไรต่างๆที่
ครับ วัดสำคัญต่างๆ
ครับมีมูลค่าสูงแต่เราไม่มีการตรวจสอบระบบไฟฟ้า
ครับ อืม โอ
ค่ะ
้
ในพระอุโบสถต่างๆเราก็รังสรรค์โครงการนี้ขึ้นแล้วก็นำทูลเกล้า
ครับ
ให้ สมเด็จพระราชินีท่านทรงทราบท่านก็
ครับ
เห็นด้วยกับโครงการนี้แล้วก็
อืม
ลงมาถือปฏิบัติในการตรวจวัดทั้งหมดก็ทำตั้งแต่วันที่3มิถุนาปีที่แล้วจะสิ้นสุดสิ้นเดือนหน้าสิ้นเดือนกรกฎาคมนะฮะโครงการ1ปีก็จะตรวจวัดทั้งหมดประมาณ
ครับ อืม
6,000 กว่าวัดทั่วประเทศ
โอ้ก็ถือว่าเป็นการป้องกัน
ครับในการเราจะเห็นว่าช่วงหลังนี้จะไม่เห็นว่ามีเกิดเพลิงไหม้ พระอุโบสถของวัดวาต่างๆเท่าไหร่เพราะเราร่วมกับ
อืม
มูลนิธิช่างไทยจิตอาสาเข้ามาช่วยกันทำงานในการเอาวิศวกรไฟฟ้าเนี่ยตรวจสอบระบบไฟฟ้าของโบสถ์
ครับ อืม อืมเพื่อป้องกันเพลิงไหม้
ให้ทุกวัดรวมทั้งมัสยิด โบสถ์คริสต์แล้วก็
โบสถ์ของคริสต์เองก็ตาม
โบสถ์ทางศาสนาซิกแล้วก็
ครับ
ฮินดูแล้วก็ดูให้หมดครับ
อื
อืมก็ถือว่าเป็นการป้องกันการเกิดเพลิงไหม้ด้วย
ม
ใช่
อันนี้
ค่ะ
ครับอันนี้สำคัญมาก
คือโครงการที่ภูมิใจที่สุดเลยใช่ไหมครับที่ทำให้พระองค์ท่าน
ใช่ครับใช่ครับ ครับผมอันนี้เป็นโครงการที่ภาคภูมิใจมากเลยว่า
ครับ ครับ
ค่ะ
เราได้ทำโครงการตัวนี้แล้วก็เป็นโครงการที่ได้ปริมาณจำนวนของศาสนสถานที่มากถึง 6,000 กว่าแห่งครับผม
อืม ครับ
ค่ะ
แน่นอนว่าทุกโครงการมีความภาคภูมิใจในการทำอยู่แล้วแต่ละโครงการมีความภาคภูมิใจแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหนยังไงบ้างครับ
คือโครงการเมื่อกี้ จิตอาสา พิทักษ์ศาสนสถานแล้วก็ภูมิใจแต่โครงการของเครื่องพ่นไอหมอกเป็นโครงการที่ภูมิใจมากซึ่งเราทำเนี่ย โดน ให้ทำงานตัวนี้ภายในเดือนกว่าๆซึ่งต้องผลิตถึง500เครื่อง
อืม อ๋อคือมีระยะเวลาแค่1เดือนแต่ต้องผลิตเยอะขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ครับ 500 เครื่องผลิตออกมาเพื่อทำการพ่นไอหมอกให้ความชุ่มชื้นกับประชาชนที่
ครับ
เฝ้ารอรับเสด็จณ
อืม
จุดต่างๆถึง2วันไม่ว่าจะเป็นวันที่เสด็จทางสถลมาศแล้วก็เสด็จออกสีหบัญชร
ครับ
2จุดนี้ซึ่ง เราจะเห็นได้ว่า อากาศร้อนมากในเดือนพฤษภาของปีที่แล้วแล้วก็ประชาชนเนี่ยผมมีความภาคภูมิใจที่
อืม
เป็นระดับ 40 นะที่เข้าไปรับเสด็จพระองค์ท่านด้วยที่หน้าสีห
ค่ะ
อืม
บัญชรที่พระที่นั่งสุดไทยสวรรค์แล้วก็
ครับ
ประชาชนที่มารอเฝ้าชื่นชมพระบารมีเนี่ยมาแต่เช้าโหลดคนเข้าแต่เช้าตั้งแต่ประมาณสัก9
อืม
โมงเช้าผมติดตั้งเครื่องพวกนี้เสร็จเนี่ยประมาณ6 โมงเช้า
ค่ะ
ครับ
ของวันที่6แล้วผมก็กลับ
อืม
ไปนอน1 ชั่วโมงแล้วก็อาบน้ำแต่งตัวแล้วก็แต่งเครื่องแบบเต็มยศ
ค่ะ
มารอรับเสด็จรวมทั้งมาควบคุมการ
ครับ
ดำเนินการของเครื่องต่างๆซึ่งเครื่องจักรพวกนี้ต้องมีช่างเฝ้านะเพราะว่าเราออกแบบดีไซน์เป็น10
ค่ะ
หัว10 หัวหมายถึงรัชกาลที่ 10
อ๋
อื
ในการพ่นออกมาแล้วก็
ม
อมีความหมาย
เราจะเห็นได้ว่าถังทั้งหมดเนี่ยเป็นสีเหลืองทั้งหมด
ครับ
ค่ะ
อืม
เนื่องจากเป็นสีประจำพระองค์ท่านของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ
ครับผม
ค่ะอืมนะคะ
อ๋อก็เลยต้องมีคนที่คอยเฝ้าคอยดูแลตลอดเวลาเพราะว่าอาจจะเกิดการผิดพลาดไม่พ้นหรือว่าน้ำหมดเลยพวกนี้ก็ต้องมีคนคอยดูแลตลอดเลย
ใช่ครับใช่ครับเพราะมันเป็น
ค่ะ ค่ะ
โอ้
เครื่องจักรครับ
ค่ะ
ห้ากี่ตัวนะครับ500กว่า
500 ตัวครับผม
500ตัวเยอะมาก
อืม
500 ตัวเราจะเห็นได้ว่าพอเราทำเสร็จแล้วเราส่งให้ กทมนำไปใช้เป็นหลักในการสเปรย์ก็ต้องมีการบางแห่งนี้เราจะเห็นไม่ทำงานเนื่องจากว่า มันใช้โซลาร์เซลล์
อืมอ๋อค่ะ
ถ้าไม่โดนแดดก็ไม่ทำนะแต่
อืม ครับ
ค่ะ
บางเราจะเห็นที่มี คำถามว่าเอ๊ะบางทีคนเอาไปวางเป็นถังขยะอะไรก็ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเที่ยวหน้าดีไซน์ใหม่จะได้
อืม
ทำดีไซน์ถังขยะติดไปด้วย
อ๋อจะได้เป็นที่ทิ้งขยะไปในตัวด้วยเลย
ครับผมแล้วก็
ค่ะ
ง่ายๆเลยนะครับ
ครับผมครับ
ค่ะ ค่ะเห็นบอกว่าหลายๆหลายๆเหตุการณ์เนี่ยสร้างความประทับใจให้กับคุณสุรพลมากๆเลยมีเหตุการณ์ไหนบ้างคะ
ก็เนี่ยฮะที่เครื่องพ่นไอหมอกที่สเปรย์ลดอุณหภูมิในวันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จออกณสีหบัญชรเนี่ย
ครับ
ค่ะ
คนเป็นลมเยอะมาก
อืม
อืม
เพราะเขามานานแล้วมันร้อนนะนั่งติดกัน
ครับ
เป็นลมเดี๋ยวก็หน่วยพยาบาลมารับไปแล้วคือวันนั้นถ้าเกิดไม่มีเครื่องตัวนี้ปั๊บเนี่ยผมคิดว่าน่าจะ
โอ้โฮน่าจะเป็นลมกันเยอะคน
เป็นลม กันเยอะมากกว่านี้
ครับ
ฮะแต่อย่างไรก็ดีก็วันนั้นก็ผ่านไปด้วยดีแล้วกลับบ้านด้วยความภาคภูมิใจ
อืมค่ะ นี่
อื
เห็นไหมคะ
ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆมากๆแน่นอนว่าพอผมขออนุญาตถามถึงระยะเวลาที่ทำจิตอาสามาคุณสุพลทำจิตอาสามากี่ปีแล้วครับ
เนาะ
จิตอาสาก็เริ่มตั้งแต่ปีที่แล้วนะฮะก็มีตั้งแต่เราไปสมัครเป็นจิตอาสาแล้วก็เราก็ไปรับผ้าพันคอสีเหลือง
อ๋อครับ
ค่ะ
รวมทั้งหมวกสีฟ้าซึ่งพระองค์ทรงพระราชทานมาตอนนี้
ครับผม
สมาชิกจิตอาสาทั่วประเทศ ของจิตอาสานี่น่าจะมีร่วม7 ล้านคนแล้วนะ
โอ้โฮ
โอ้โฮ
เยอะมาก
มีจำนวนเยอะมากซึ่ง
ค่ะ
เราต้องเรียนให้ทราบว่า อย่างกรณีการทำงานของส่วนราชการเนี่ย
ครับ
การทำงานทุกอย่างก็ถือว่าเป็นจิตอาสาอยู่แล้ว
ค่ะใช่ค่ะ
อืม
ถ้าเราเอาจิตอาสาใส่เข้าไป โดยทำประโยชน์ให้เต็มที่กับงานตัวนั้นน่ะ
ครับ
ลดเรื่องทุจริตคอร์รัปชันนะไอ้ตัวนี้สำคัญมากนะฮะ
อืม
มันก็จะทำให้ประโยชน์เนี่ยตกถึงประชาชนได้มากที่สุด
จริงค่ะ
อืม
นะครับ
นี่ก็ถือว่าเป็นการทำจิตอาสาเหมือนกันเล็กๆน้อยๆทีนี้พอหลังจากที่ทำจิตอาสาจะใช้แนวคิดในการทำจิตอาสาต่อไปอีกนานแค่ไหนครับ
อืม จริง ค่ะ
ก็ต้องทำต่อไปจนกว่าที่จะไม่มีกำลังจะทำเพราะว่าถึงแม้เราจะเกษียณอายุราชการไปแล้วเราก็เป็นประชาชนจิตอาสาได้นะครับซึ่ง
ค่ะ
อืม
ในตอนนี้ก็ได้รับมอบหมายคือหลังจากเกิด วิกฤตการณ์ของการระบาดของไวรัส
ครับ โควิด
โควิด -19 โควิด
ค่ะ
อืม
-19 เนี่ยนะผมก็ มองไปที่เครื่องจักรตัวหนึ่งที่เมืองอู่ฮั่น
ค่ะ
อืม
เขาดีไซน์มา ผมก็มาออกแบบใหม่นะกับทางทีมงานออกแบบมาซึ่งจะ ประเทศเราเนี่ยเราต้องยอมรับว่าเงินส่วนใหญ่เข้ามาจากการท่องเที่ยว
ค่ะ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นตามวัดตามวาใหญ่ไม่ว่าจะเป็นวัดพระศรีรัตนศาสดารามวัดพระแก้วนะวัดโพวัดอรุณหรือวัดเบญอย่างเงี้ย
ครับ
มันต้องมีเครื่องเซ็นเซอร์ในการที่จะตรวจเช็คในการป้องกันโควิด -19
อื
ค่ะ
ม
คราวนี้ผมก็ดีไซน์มันเป็นชื่อว่าระบบ ฆ่าเชื้อโรคอัตโนมัตินะฮะ
อ๋อ
โอ้
ซึ่งผมโพสต์ลงในตัวนี้ก็จะมีการขั้นตอนคือพอ
ครับผม
เครื่องตั้งอยู่เนี่ย
อืม
พอเราเดินมาปั๊บก็จะมีการเซ็นเซอร์
ครับ
แล้วเครื่องก็จะเริ่มทำงานพอทำงานเสร็จเนี่ยเขาก็จะตรวจวัดอุณหภูมิก่อนพอวัดอุณหภูมิเสร็จแล้วก็
ค่ะ
พอผ่านล้างมือที่เจลแล้วก็ เราก็เดินผ่านห้องข้างในซึ่งจะมีการใช้ สม็อกที่มันพ่นมีความ Diameter ของไอละเอียดนะครับ
ความละเอียดใช่ไหมครับ
อือหือค่ะ
0.001 ไมครอน นะครับ
ครับ
ซึ่งไวรัสเนี่ยมันก็จะประมาณ 0.01 ไมครอนเพราะฉะนั้นถ้าเราพ่นละเอียดได้เท่าไหร่ปั๊บก็ยิ่งฆ่าเชื้อไวรัสได้มากแต่
ครับ อืม
น้ำยาตัวนี้ต้อง ผมจะใช้น้ำยา silver nitrate เนื่องจากว่าเป็นตัวที่ทำจากสมุนไพรคือขิงกับกระชาย
อ๋
คำนี้กำลังจะ
อ๋อทำมาจาก
อ
ประสานกับ
ธรรมชาติ
ค่ะ
มหาวิทยาลัยมหิดลเพราะว่าอะไรก็ตามที่เราทำแล้วปั๊บเนี่ยหนึ่งต้องได้รับความอนุญาตจากอย.ด้วยซึ่ง
ครับ
คาดว่าเครื่องตัวนี้เนี่ยจะนำมาใช้งานก็ประมาณสัก วันที่4เนี่ยถ้ามีการ เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมพระบรมมหาราชวังเราจะนำไปนั้นเราก็จะเห็นโครงการจิตอาสาแล้วก็ตัวต่อไปก็คือการนำใบไม้
ครับ
มาทำเป็นจานเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ป้องกันโควิด -19 อีก
อืม
ใช้แล้วก็ทิ้งเลยนั่นนอกจากจะทิ้งไปแล้วปั๊บยังลดฝุ่น
อ๋อ
PM 2.5 ยังลดการใช้น้ำในการล้างภาชนะเราใช้ทีเดียวทิ้งแล้วก็ไปทำปุ๋ย
ครับผม
นะฮะแล้วก็ไม่ก่อให้เกิดน้ำเสีย
โอ้
เพราะแน่นอนว่าใบไม้ก็สามารถที่จะไปทำปุ๋ยต่อหรือรีไซเคิลไปทำอย่างอื่นต่อได้ที่มีประโยชน์
ตัวเนี้ย ครับไอ้ตัวนี้
อืม
ย่อยสลายได้ง่ายด้วย
ค่ะ
ครับก็จะนำมาพัฒนาเป็นจิตอาสาเพื่อให้
โอ้
คนไทยได้อยู่แบบตามเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชซึ่งพระองค์ท่านได้วางรากฐานไว้อย่างดียิ่งแล้วครับ
ค่ะ
ครับผมโอ้โฮถูก
ค่ะคุณสุรพลคะแบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะคะที่หลายๆคนได้ฟังแบบนี้แล้วเนี่ยรู้สึกภาคภูมิใจไปด้วยแบบนี้จะมีการถ่ายทอดให้กับคนรุ่นหลังๆบ้างไหมคะ
ครับ อ๋อต้องมีอยู่แล้วโดยเฉพาะ ทางศูนย์จิตอาสาใหญ่เนี่ยเราก็จะมีการอย่างตอนนี้โครงการฟาร์มตัวอย่างของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระองค์พระพันปีหลวงนะซึ่งมีทั้งหมด ทั่วประเทศอยู่61ฟาร์มตอนนี้กำลังจะทำการ ให้คนที่ตกงานเนี่ยเข้าไปทำงานในนั้น
ครับ อ
ได้ค่าแรงวันละ 300ซึ่งเป็นเงินพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ืม ครับ
นะในการช่วยเหลือวิกฤตครั้งนี้แล้วก็จะมีการใช้พืชอะไรต่างๆเข้ามาแปรรูปในการที่จะนำรายได้มาเพื่อเลี้ยง
อ๋อ
ประชาชนที่ตกงานอย่าง
ค่ะ
ครับผม
กรณี3จังหวัดแรกเนี่ยที่จะพัฒนาให้ปลูกฟ้าทลายโจรก็คือสกลนครราชบุรีและมหาสารคามเพราะฉะนั้น
อ๋อค่ะ
อืม
ผมก็จะต้อง ไปหาตัวที่มาอบโดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์ในการที่จะออกแบบดีไซน์วันนี้หลังจากออกรายการแล้วผมจะต้องเดินทางไปมหาลัยศิลปากรที่ทับจันทร์ที่นครปฐมเพื่อดู
ครับ
โดมที่แบบในลักษณะ normal curve พาราโบลา
อืม
ที่ใช้อบ สมุนไพร
ค่ะ
ในการช่วยประชาชนที่ตกงานและกลับไปสู่ ภูมิลำเนาแล้วก็เข้าไปทำงานในฟาร์มตัวอย่าง
อืม
ค่ะ
โอ้
ค่ะคุณสุรพลคะแบบนี้นี่ถือได้ว่าเป็นอะไรที่แบบว่าน้องมีการพัฒนาต่อเนื่องไปเรื่อยๆเลย
โอ้โฮเพราะฉะนั้นโครงการเยอะมากเลยนะเนี่ย ครับ
ครับ
ตอนนี้เริ่มมีการถ่ายทอดนะคะกระบวนการต่างๆแบบนี้ให้กับใครบ้างแล้วไหมคะ
ก็ส่วนใหญ่ยังตอนนี้ก็มีการที่จะ นำเครื่องจักรตัวต่างๆเนี่ยเข้ามา train ให้กับผู้ที่ตกงานแล้วกลับไปภูมิลำเนาเดิมซึ่งในกระบวนการผมยกตัวอย่างเมื่อกี้ที่เราผลิตฟ้าทลายโจรแล้วก็
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้ถ้าเราหยุดก็หยุดตรงที่อบแห้งแล้วขายไปได้กิโลละประมาณหลายร้อยบาทนะฮะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ใน process ต่อไปเราก็คงเอามาต้ม
ครับ
สกัดสเปรย์เอาผงแล้วก็ควบคุมสารสำคัญในตัวฟ้าทลายโจร
ทะลายโจรครับ
ให้มันได้เพื่อเอาไปรักษาโรคนะครับ
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็น process ที่จะมีการพัฒนาต่อไปต่อยอด
แล้วก็ถ่ายทอดต่อไปเรื่อย
นะฮะตามพระปณิธานของพระองค์ท่าน
แน่นอนว่าคงจะมีการถ่ายทอดเพราะว่าก็คงอยากจะส่งต่อการทำจิตอาสาแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ
ครับผม
ๆค่ะ
แน่นอนว่าหลายๆคนที่ดูอยู่อาจจะอยากมีความคิดว่าอยากจะทำจิตอาสาแล้วแต่ไม่รู้จะเริ่มต้นทำยังไงดีงั้นให้คุณสุรพลช่วยแนะนำการเป็นจิตอาสาว่า
ครับ ครับ
เริ่มต้นควรจะทำยังไงดี
เริ่มต้นนะถ้าเกิดจะเป็นสมาชิกจิตอาสาก็ต้องไปสมัครนะครับ
ค่ะ
สมัครที่ตามโดยเฉพาะตามต่างจังหวัดก็มีศูนย์อำนวยการจิตอาสาของจังหวัดซึ่งมีผู้ว่าราชการเป็นผู้อำนวยการ
ครับ
ศูนย์จิตอาสาแล้วก็ ตามอำเภอก็มีในอำเภอนะซึ่งไปสมัครแล้วก็จะได้ผ้าพันคอหมวกพระราชทานเข้ามาแล้วก็
อืม ครับ
ในวันที่สำคัญนะฮะถ้าเรา ว่างเว้นจากการทำงานแล้วก็มาเป็นจิตอาสาช่วยกัน ทำบ้านเมืองให้สะอาดเช่นยกตัวอย่างช่วยลอกคูคลองกวาดถนนอะไรต่างๆก็ถือ
อืม อืมเก็บขยะ
งานทุกอย่างเนี่ยถือว่าเป็นงานจิตอาสาหมดเพียงแต่อยู่บ้านแล้วทำตัวเป็นคนดีก็จิตอาสาแล้วนะ
ครับ
ค่ะ
อืม
ไม่ไป
เบียดเบียน
สร้างความ
สร้างความเดือด
คนอื่นเขา
เดือดร้อนให้ใคร
ร้อนให้ผู้อื่นครับ
นะ
ใช่
ครับผม
คะ
ไหมครับ
โอ
เพราะฉะนั้นคือ้การเป็นจิตอาสาหรือการทำความดีเนี่ยเริ่มต้นได้จากสิ่งเล็กๆที่อยู่ใกล้ตัวทำอะไรก็ได้ไม่ว่า
ค่ะ
ใช่ครับ
จะเป็นคนช่วยคนแก่ถือของแถวบ้านก็ได้ช่วย
อืม
ใช่ครับ
คนข้ามถนนก็ได้เหมือนกันนี่คือการจิตอาสาเหมือนกันเพราะ
เนาะ
ใช่ครับ
ฉะนั้นในสถานการณ์โควิด -19 แบบนี้เองถึงประเทศไทยของเราจะดีขึ้นแต่ก็ยังไม่ได้ดีที่สุดขนาดนั้นให้คุณสุรพลให้กำลังใจกับผู้ที่ประสบปัญหากับโควิด
ครับ
-19 ตอนนี้หน่อยครับ
ครับก็ต้องอย่าประมาทนะครับเพราะว่ามันไม่เห็นตัว
อืม
นะครับเราไม่สามารถเห็นด้วยตาเปล่าเพราะฉะนั้น ออกจากบ้านเนี่ยพยายามล้างมือบ่อยๆนะครับใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็ ไม่จำเป็นอย่าไปสัมผัสอะไรมากแล้วก็ สิ่งที่ดีที่สุดก็คือ ช่วยกันหยุดเชื้อเพื่อชาติครับผมในการ
ครับผม
ค่ะ
ไม่ไปแตะต้องหรือไม่ไปสัมผัสเชื้อโรคเหล่านี้นะครับซึ่งผมคิดว่า อีกสักพักหนึ่งมนุษย์ในโลกนี้เก่งนะฮะที่สามารถที่จะหาวัคซีนในการ
ป้องกันได้
ป้องกันได้เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็ มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากเนื่องจากว่ามันมาแล้วมันทำให้เศรษฐกิจ drop ลงไปด้วยเพราะฉะนั้น
อืม
สิ่งที่สำคัญก็คือต้องช่วยกันหยุดเชื้อเพื่อชาติครับ
ดีที่สุดเลยนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกกันไปว่าในสถานการณ์โควิดแบบนี้คุณก็ยังคงสามารถที่จะทำเป็นจิตอาสาได้ด้วยการที่เริ่มต้นจากสิ่งใกล้ๆรอบตัวนะครับหรือแค่ไม่ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นก็ถือเป็นการทำจิตอาสาแล้วเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องขอบคุณคุณสุรพลด้วยนะ
ใช่ค่ะ
ครับสวัสดี
ครับขอบคุณ
ขอบพระคุณมากค่
ครับสวัสดีครับสวัสดีครั
ครับ
ะ
บ